แล้วก็หลังจากนี้ก็ต้องหาต้นตอต่อไป เราเจอในระดับกลางว่าอ่ะมียี่ห้อนี้จริงๆที่เอาของเราไปใช้ เพราะตอนแรกเรายังงงว่ามันมีตัวตนอยู่หรือเปล่าสำหรับ product นี้ เพราะว่าถ้าเกิดมีจริงๆเนี่ยเขาคงไม่กล้าที่จะนำภาพของดาราไปตัดต่อแน่นอน
ค่ะ วันนั้นที่มามามาแจ้งความอะนะคะเอ่อสินค้าตัวนั้นน่ะก็ยังคงใช้คลิปเราต่อเนื่องต่อไปแล้วไม่พอเราก็ไปเจออีกคลิปหนึ่งซึ่งเป็นสินค้าขายเกี่ยวกับคุณสมบัติโสมเหมือนกันแล้วเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งคือมันไม่ใช่แค่เซวาอย่างเดียวไงคะคนส่วนใหญ่ที่ที่เจอลักษณะอย่างเงี้ยหนิงเชื่อว่าก็ไม่มีใครกลัวเพราะมันไม่มีใครทำจริงๆละเอาจริงเอาจังกับเรื่องพวกนี้อะค่ะ
ค่ะ
ที่ว่าเราเพิ่งมาแจ้งความก็ถือว่าค่อนข้าง
อืม
เกิดเรื่องเร็ว
ถือค่อนข้างเร็ว คือเรามายังยังก็ประมาณสองอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เริ่มเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ดำเนินการทันทีนะคะ แล้วก็ก็ต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายด้วย แล้วก็หลังจากนี้ก็ต้องหาต้นตอต่อไป เพราะว่าอันนี้ต้องอธิบายก่อนว่าเราเจอยังไม่ถึงต้นตอจริงๆ เราเจอในระดับกลางว่าอ่ะมียี่ห้อนี้จริงๆที่เอาของเราไปใช้ เพราะตอนแรกเรายังงงว่ามันมีตัวตนอยู่หรือเปล่าสำหรับ product นี้ เพราะว่าถ้าเกิดมีจริงๆเนี่ยเขาคงไม่กล้าที่จะนำภาพของดาราไปตัดต่อแน่นอน
ค่ะ
เพราะว่ามันจะผิดกฎหมายจริงๆ เขาจะขายต่อไปได้ยังไง ถ้ามันเกิดเรื่องราวเกิดขึ้น แต่ว่าพอตำรวจเขาเจอว่ามีโกดังขึ้นมาจริงๆ แต่ว่าไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง และไม่มีออยไม่ไม่รู้ลักลอบเข้ามายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เราเห็นในระดับแรกแล้วว่าเขาทำงานกันจริงจัง
อืมตอนแรกเห็นแบบตอนนี้ก็คือกังวลมากเพราะว่าอย่างสินค้าแบรนด์จริงที่แบบกว่าจะถูกต้องตรวจสอบอะไรเงี้ยยากมาก
ใช้เวลานานมากใช่ค่ะ
แต่ว่าสินค้าปลอมเนี่ยตอนนี้คือมันเกลื่อนในตลาดมากอะไรเงี้ย
คือจริงๆวันนั้นที่มามามาแจ้งความอะนะคะเอ่อสินค้าตัวนั้นน่ะก็ยังคงใช้คลิปเราต่อเนื่องต่อไปแล้วไม่พอเราก็ไปเจออีกคลิปหนึ่งซึ่งเป็นสินค้าขายเกี่ยวกับคุณสมบัติโสมเหมือนกันแล้วเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งแล้วก็เอาคลิปเดิมเนี่ยแหละภาพเดิมของพวกเราอะลงไปใส่อีกเหมือนเดิม
ภาพคลิปเดิม
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วมันเป็นคนกลุ่มเดิมๆหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมคะอย่างคุณปุ๊กเองคุณปุ๊กก็จะจะ concern ว่าอย่างเราทำธุรกิจกว่าเราจะขออย.ได้
กว่าเราจะ
กว่าเราจะ
กว่าจะนำเข้า
ของมาจากเกาหลี
เอาของเข้าประเทศได้โหกว่าจะได้เนี่ย
ใช่
มันหลายขั้นตอนอะ
ขั้นตอนแบบ
มันหลายขั้นมันยากมากจริง
เป็นเป็นเป็นมันยากมากแล้วแล้วทำไมอยู่ๆมันถึงมีสินค้าประเภทที่เข้ามาก็ไม่เข้ามาผิดกฎหมายไม่มีอย.ไม่ได้ผ่านกรมศุลกากร
แต่ทีนี้ก็คือยังตามเรื่องต่อไม่ไม่ไม่
ต้องตามเรื่องต่อ
อยากจะหาต้นตออยากจะขุดไปถึง
ๆอยากค่ะ
ขั้นไหนนะคะ
เพราะว่าเราเสียหายอะ
อืม
เรามามาเคลมเป็นสินค้าของเรา แล้วก็ไม่ใช่ส่งไปก็ไม่ได้ส่งเป็นสินค้าของเรา แล้วลูกค้ามาก็แบบ เอ๊ะ บริษัททำไมไม่ส่งเซวามาส่งอะไรมา คือเราก็เดือดร้อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ที่พี่เขาบอกว่าเป็นโกดังของคนไทยอะค่ะ ที่คนไทยรับทำเราจะบอกว่า เราก็ตัวเนี้ยเซวาค่ะขยายออฟฟิศใหญ่มากคือมีโกดังสองโกดังแต่ว่าการที่เราก็เช่าโกดังเขานะเพราะว่าของเราก็เยอะแล้วก็นำเข้าด้วยแล้วก็เขาก็ขอใบอนุญาตเราต่างๆเจ้าของโกดังก็ขอขอใบอนุญาตขอใบจดแจ้งขอดูเลยเราก็เอ๊ะ
อืม อืม
ขั้นตอนมันวุ่นวายมาก
ทำไม ใช่ทำไมโกดังเนี่ยเขาไม่ตรวจสอบก่อนเหรอขายสินค้าอะไรแล้วก็คือใช้ชื่อแบบสวมแบบพี่หนิงพี่วุ้นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์เลย
ค่ะ
คือ
สำหรับตัวเนี้ย
คือขั้นตอนในการทำธุรกิจอะมันยากแม้กระทั่งว่าอะเราจะเอาสินค้าชนิดหนึ่งที่ถูกสั่งผลิตจากต่างประเทศเข้ามาแน่นอนเราก็จะต้องขอในเรื่องของออย
อืม
ค่ะ
เลขจดแจ้งเข้ามาผ่านกรมศุลกากรเคลียร์ภาษีเราทำโกดังเราก็จะต้องส่งเลขพวกนี้ไปให้โกดังดูว่าแบบทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายไหมแม้กระทั่งของมาถึงที่โกดังเขาก็ยังมาตรวจสอบต่อว่าของเราเนี่ยตรงตามเลขจดแจ้งมีออยไหม
อืม ใช่ออยก็มาตรวจ
คือทุกขั้นตอนกว่าเราจะขายของออกไปได้จะขายของออกไปเราก็ยังต้องไปขอคออีกอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งมันกว่ากว่ามันจะผ่านขั้นตอนแล้วพอมันเจอลักษณะแบบเนี้ยมันไปพลาดอยู่ที่จุดไหนอะ
อืม
เข้าเข้าก็ไม่เสียภาษีออยก็ไม่มี
โกดังก็ให้เก็บของ
โกดังก็ให้เก็บของ
ใช่ แล้วก็มาสวมสิทธิ์พวกเราอีกโดยใช้ชื่อเป็นเซวาแล้วเราก็เสียอีกเพราะเราเพราะว่าเขาไม่ได้ส่งเป็นเซวาเขาส่งเป็นสินค้าของเขาไปอีกก็คือไม่ต้องลงทุนโฆษณา
เออ ค่ะ
มันก็จะเสียหายกับพวกเราใช่ทั้งบริษัทแล้วก็ทั้งตัววุ้นกับพี่หนิงด้วยไง
เลยก็คือใช้ของพวกเรา
อย่างตัวเพจที่เราเคยแจ้งไว้ครั้งก่อนเขาได้ปิดไปหรือว่าเขาก็ยังเปิดต่อ
เขาก็เปิดต่อค่ะ
เปิดต่อ
แต่
เขา
ก็
คือหลังจาก
ก็เปิด
มีการเปลี่ยนเป็นสินค้าตัวใหม่ด้วย
หลังจากเป็นข่าวก็จะเปลี่ยนเป็นสินค้าตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวที่เป็นข่าวไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังใช้คลิปเดิมใช้การขายแบบเดิมๆที่เอาหน้าของเราไปใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่แจ้งความครั้งที่แล้วไปเป็นข่าวไปแล้วคือผู้เสียหายยังมีมาแจ้งอย่างต่อเนื่องไหมคะ
ก็ยังมีเรื่อยๆนะคะมีเรื่อยๆ
เพราะเขาก็ไม่หยุดแอดโฆษณาเขาก็ยังขายฉันก็ขายได้ตามปกติ
เพราะว่าบางทีข่าวข่าวนี้อาจจะไม่ได้กระจายไปทั่วถึงประชาชนทุกคนอยู่แล้วแล้วบางคนอาจจะไม่ได้แบบเฮ้ยดูข่าวอะไรอย่างงี้ก็อาจจะไม่เห็นว่าเรามีการแจ้งความเกิดขึ้น
อืม
คือมันข่าวไม่ได้ถูกตีกระพือออกไปแล้วหนิงเชื่อว่าคนส่วนน้อยมากที่รับรู้ข่าวแบบนี้อ่าต้องยอมรับคนส่วนใหญ่ก็อยากเสพข่าวแบบอย่างอื่นอะเนอะไม่ใช่เสพข่าวในลักษณะแบบนี้ค่ะ
อืม มีแบบการทำใจบ้างไหมคะเพราะว่าอย่างหลายเคสถ้าเราเจอกรณีแบบเนี้ยสักพักหนึ่งมันจะมีข่าวกระพือไปสักพักหนึ่งและสักพักหนึ่งก็กลับมาคือหมายความว่ามันไม่สามารถเคลียร์ไปจากที่นี่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยต้องมาถึงที่นี่ที่จะอยากอยากให้เขาหาต้นตอได้จริงๆก็คือต้องมาเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงต้องมาอัปเดตกันเรื่อยๆค่ะว่าขั้นตอนต่อไปที่เขาจะทำคืออะไรบ้าง
เรียกว่าไม่ท้อแล้วเนาะเพราะว่าท้อไม่ได้ใช่ไหม
มันเริ่มแล้วค่ะหยุดไม่ได้
คือมันไม่ใช่แค่เซวาอย่างเดียวนะคะคือถ้าพูดถึงในหน้าในในในความเป็นเราอะนอกจากแบรนด์ของเราเองด้วยเนอะเซวา
ค่ะ
อืม
ด้วยอีกกี่แบรนด์พี่น้องประชาชนเองที่ทำงานอย่างอย่างมีอาชีพที่ตั้งใจสุจริตแล้วต้องโดนแบบนี้และเขาอาจจะไม่มีโอกาสที่จะอยู่ในหน้าสื่อ
ตั้งใจ
ค่ะ
ที่จะ
ไม่อาจจะได้มีโอกาสมาเรียกร้องแบบเรา
ออกมาเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอแบบว่าเซวาเป็นตัวแทนของแบบอีกหลายๆคนน่ะที่ที่โดนแบบนี้แล้วเราก็มาช่วยกันละกันเนาะมาช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกกล่าวความเป็นจริงหนิงว่าบางทีก็เป็นหน้าที่ของพวกเราประชาชนด้วยเหมือนกันนะคะ
เนี่ยค่ะมันก็คล้ายๆกันอยู่นะ
เอ๊ะแบรนด์นี้ป่ะไม่ใช่
อืม
แล้วผู้บริโภคก็จะเข้าใจผิดนิดนึงอะค่ะว่าเฮ้ยนี่คืออะไร
อันนี้แท้ค่ะเซวานะคะเป็นโลโก้เซวาเลยค่ะ
อันนี้หนิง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 ถือของของจริง
เออพี่หนิงทำของ
อันนี้
หนิงถือของจริงเออ
จริง
อันนี้คือของปลอมนะคะ
ค่ะเอามาปรึกษาเราอุ่นใจไหมคะ
อืม ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น แต่ว่าก็วันนี้ก็แบบมาคุยต่อว่าหลังจากนี้ขั้นตอนจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากให้แบบทุกเพจที่เอาเราไปทำแบบนี้ก็คือตอนนี้ก็ต้องต้องทำการปิดแล้ว เพราะไม่งั้นตำรวจตามถึงแน่นอน
คือตอนนี้มันสามารถแจ้งจบได้แค่ที่นี่ที่เดียวถูกไหมฮะพี่หนิงพี่วุ้นไม่สามารถไปตามที่อื่นได้แล้ว
คือจริงๆอยากฝากถึงคนที่ทำธุรกิจเนี้ยค่ะจะว่าคนจะคนไทยหรือคนจีนแต่ว่าด้วยด้วยเบื้องต้นก็คือคนไทยอยากจะบอกว่าให้เขาหยุดเพราะว่าเนี้ยเราเสียหายเป็นคนไทยด้วยกันไม่ควรมาเอาเปรียบแบบนี้
อืม
คือพอบางทีเราสองคนน่ะเสียงของเราสองคนเรียกร้องบางที
อาจจะมีพลังไม่พอ
พลังอาจจะไม่พอไปถึงกับแบบผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจในการจัดการจริงๆเพราะอันนี้จะบอกว่าเป็นหน่วยงานทางด้านของที่นี่คือป
ปสทสสทอ
ป สทโอเคมันคือในในเบื้องต้นน่ะทางสทอเองอ่ะเขาก็ดำเนิน
สอท
สอทถูกไหมป่ะคือในเบื้องต้นน่ะสอทเองเขาก็ติดตามของให้เราอะได้อย่างแบบรวดเร็วแล้วแต่ทั้งหมดในลักษณะอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องประสานกับอีกหลายๆหน่วยงานที่จะต้องช่วยเหลือเราเพราะว่าแต่ละหน่วยงานก็จะมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่แตกต่างกันไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นคือถ้าสมมติทุกคนเป็นพลังรวมๆกันหนิงว่ามันก็อาจจะเป็นเสียงดังที่ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ยินอ่ะอย่างวันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขอย.รับทราบอ่ะแต่ทางกรมศุลกากรได้รับทราบแล้วหรือยังว่าของอ่ะมีของเอาเข้ามาแบบผิดกฎหมายแบบเนี้ยแล้วจริงๆแล้วมาตรการทั้งหมดมันจะต้องไปขึ้นที่หน่วยงานไหนอีก
ค่ะ
คือมันหนิงว่าหน่วยงานราชการมันมันทำงานสัมพันธ์กันหลายๆหน่วยงานค่ะ
มีการทักแชทไปหาเพจปลอมพวกนี้บ้างไหมครับ
ทักค่ะแต่ทักเสร็จเขาก็เขาก็เขาก็บล็อกหรือบางทีเขาก็ปิดเพจนั้นเลย
บล็อก
ปิดหนีไปเลยเหรอครับ
ไม่หนีค่ะเขาปิดเสร็จแล้วเขาก็เหมือนเขามีเพจมี
เปิดใหม่
ปิดการมองเห็นนะคะ
เพจเพจ ปิดการมองเห็นแล้วเขามีเพจเยอะมากแล้วเขาก็จะไปใช้เพจอื่นแล้วเดี๋ยวเขาก็กลับมาเปิดเพจนี้แล้วก็เอาคลิปนี้ออกก็เดี๋ยวก็วนไปใช้คือแบบเรากลายเป็นว่าวันๆแทนที่เราอ่ะจะไปนั่งทำงานเราก็ต้องมานั่งตามไล่ดูเพจพวกนี้ค่ะ
เสียเวลา
ตอนทักไปบอกเขาว่าอะไรครับ
บอกเขาว่าคุณกำลังทำปลอมผลิตภัณฑ์เราและเอาเราไปแอบอ้างในผลิตภัณฑ์เขาเราจะแจ้งความ
เราจะแจ้งความ
ดูเหมือนว่าเขาจะไม่กลัวอะไร
เขาเฉยๆค่ะ
คือคนส่วนใหญ่ที่ที่เจอลักษณะอย่างเงี้ยหนิงเชื่อว่าก็ไม่มีใครกลัวเพราะมันไม่มีใครทำจริงๆละเอาจริงเอาจังกับเรื่องพวกนี้อะค่ะเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องปากท้องประชาชนเหมือนกัน
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top Dara และแฟนเพจ Facebook Top Dara ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top Dara กันด้วยนะคะ